สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของท็อปนิวตอนนี้ก็ยังวุ่นไม่เลิกเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้กระแสร้าวหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแล้วก็ประชาชนหลายภาคส่วนได้ถามเข้ามาอย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเอ๊ะว่านายสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าต้อยท็อปนิวนั้นหลังจากที่มีกระแสข่าวแล้วก็เจ้าตัวออกมายืนยันนะเนี่ยว่าจะทำการลาออกขาดทุกตำแหน่งจากท็อปนิวแล้วก็ลั่นนะครับท่านผู้ชมพร้อมจะขายหุ้นทั้งหมดให้กับประชาชนหรือว่าอะไรวะเนี่ยผู้บริหารอะไรของมันนี้นะครับท่านผู้ชมกรรมการอะไรพวกนี้นั้นหากสนใจก็จะขายให้ทั้งหมดชาวเน็ตก็แห่ถามนะเนี่ยแล้วแบบนี้จะขายได้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ซ้ำลายนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็ถามนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้นายกนกนายต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมนายธีรัตน์อะไรประมาณนี้ว่าอะไรจ๊ะว่ามันจะอยู่หรือไปนะครับท่านวันนี้ก็ส่งผลให้นายกนกโผแจงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ต้อยสนธิญาณนะครับแม่จะไปหลงไกลสวัสดีทุกทีเลยเว้ยเฮ้ยประกาศลาออกท็อปนิวชี้ทิศทางธุรกิจไม่ตรงกันใครจะซื้อหุ้นก็ยินดีขายให้เราก็อยากจะซื้อนะครับท่านผู้ชมแต่เงินยังไม่พอก็ไม่รู้อีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านเมื่อชาวเน็ตแห่ถามนะเนี่ยเฮ้ยกนกยังอยู่อีกหรือเปล่าตอนนี้กนกก็โผล่แล้วครับท่านตอบแล้วนะเนี่ยหลังจากถูกคนแห่ถามไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเธอยังอยู่ท็อปนิวหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอะไรต่อจ้าหลังจากนั้นกนกก็ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยตัวฉันยังอยู่ท็อปนิวถามทำไมมึงไม่ไปเอ้ยไม่ได้บอกว่าไม่มีที่ไปนะครับท่านผู้ชมแต่บอกว่าเนี่ยอุดมการณ์เรายังเหมือนเดิมเว้ยเฮ้ยแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อจากนั้นไม่รู้เหมือนกันครับท่านเคลื่อนไหวด่วนกนกโพสต์แจ้งนะเนี่ยหลังสนธิญาณลาออกระบุยังอยู่ท็อปนิวเว้ยเฮ้ยเป็นคนตัวเล็กๆจัดรายการตามปกติอะไรประมาณนี้เฮ้ยตัวเล็กเหรอวะเนี่ยโอ้โหไม่รู้นะท่านผู้ชมอ๋อตัวเล็กตัวเล็กครับท่านด้วยอย่างอื่นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโดยก็ได้ทำการชี้แจงนะเนี่ยหลังถูกถามมาอย่างมากมายก่ายกองว่ายังอยู่ท็อปนิวหรือไม่หลังจากที่ต้อยสนธิญาณลาออกไปแล้วนะเนี่ยระบุเป็นตัวเล็กยิ่งอายุมากยิ่งทำตัวน้อยยิ่งมีตำแหน่งแห่งหนยิ่งทำตัวเป็นคนไม่สำคัญยิ่งมีหน้าที่เป็นสื่อก็สื่อเป็นถึงส่วนรวมไม่แฝงเรื่องส่วนตัวเช้าวันนี้ก็มาจัดรายการตามปกติอะไรประมาณนี้ด้านท็อปพุทธินันท์ครับท่านอีกหนึ่งอะไรวะเนี่ยพิธีกรของท็อปนิวเนี่ยระบุเป็นเรื่องของผู้บริหารกรรมการผู้ถือหุ้นที่ต้องเป็นธุระจัดการและไม่กระทบต่อทิศทางข่าวอะไรประมาณนี้แล้วก็พร้อมกันนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีการเปิดเผยเบื้องต้นครับท่านถามสำหรับเรื่องอะไรจ้าเนี่ยข่าวสดส่งเข้าประกวดไว้เฮ้ยตอนนี้มีการเผยนะเนี่ยแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลยโดยเผยท็อปนิวครับท่านโกยรายได้ประชาสัมพันธ์นะเนี่ยยุครัฐบาลประยุทธ์ไว้เฮ้ย22 โครงการ21 ล้านบาทกันเลยทีเดียวโดยครับท่านเปิดที่มาอะไรวะเนี่ยเผยท็อปนิวโกยรายได้ประชาสัมพันธ์ยุคประยุทธ์นะครับหลังจากที่มันเป็นนายกหลังจากยึดอำนาจบนไม่ใช่หลังจากยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามา22 โครงการ21 ล้านบาทตลอดช่วงระยะเวลา3 ปีหลังนายสนธิญาณประกาศลาออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ได้อ้างว่าเนี่ยเนื่องจากทิศทางธุรกิจไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้บ้างก็แห่สงสัยเฮ้ยหรือว่าเนี่ยจะเป็นการดักไว้ก่อนถามทำไมเหรอจ๊ะก็เพราะตอนนี้อะไรวะเนี่ย JKN นะครับของแอนจักรพงศ์ที่ก็ประสบปัญหาเว้ยเฮ้ยเพิ่งยื่นศาลนะเนี่ยขอล้มละลายอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแต่ที่แน่ๆโผล่มาอีกคนหนึ่งแล้วเขาคนนั้นก็คือนายเสรีวงษ์มณฑาโดยเสรีขอได้ไหมถามขออะไร โดยเสรีลั่นนะครับท่านผู้ชมโปรดอย่าถามว่าเขาทำไมจึงไปจากและโปรดอย่าถามว่าเราจะเปลี่ยนไปยังไงรู้ไว้อย่างเดียวว่าคนที่ยังอยู่ยังคงสู้ต่อเราเพียงขอ FC ดูต่อก็วางพอใจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมวัวไม่รู้ว่าจะท่องเป็นบทกลทำไมครับท่านเมื่อกี้อาจจะเป็นลูกบิดไปเลยก็ได้ครับท่านว่าไปที่จับตามองนะเนี่ยโดยก็ได้โพสต์อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วโปรดอย่าถามว่าทำไมเขาจึงจากลาประชาชนทั้งหลายนั้นก็แห่โยงเว้ยเฮ้ยถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดไปถามเสรีก็บอกนะเนี่ยโปรดอย่าถามครับท่านก็อย่าไปถามมาเลยเว้ยเฮ้ยเสียเวลาเพราะไปที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากท็อปนิวนั้นเนี่ยประสบวิบากกรรมหนักหนาสาหัสมาชั่วนานตาปีหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยจากรุ่งเรืองนะครับท่านผู้ชมเป็นโทรทัศน์ทีวีดาวเทียมอะไรวะนี่อันดับหนึ่งแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้รู้สึกว่ามีการเปิดเผยของเดือนตุลาคมมานะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเรตติ้งจะอยู่ที่ 0.08 อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นลำดับที่ 10 กว่าๆโอ้ยก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมส่วนที่มาเป็นที่หนึ่งนั้นก็คือช่อง 3 ครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะเนี่ยว่าจะมีการไหลออกตามต้อยสนธิญาหรือไม่โดยหลังจากที่เคยอยู่เนชั่นนั้นเนี่ยแล้วก็ยกก๊วนออกมาทั้งทีมแล้วก็มาจัดช่องท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วตอนนี้ทำไมต้อยสนธิญาลาออกคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ยทำไมอนกไม่ตามไปทำไมไม่รักเพื่อนรักฝูงเหรออะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนั้นก็ยังคงถกกันไปถกกันมานะครับท่านผู้ชมซัดกันไปซัดกันมาอย่างไม่หยุดหย่อนหลังจากเมื่อวานนี้ภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านแห่งเพื่อไทยนะเนี่ยสวนฝ่ายค้านเผยสิริกัญญาเคยขอเพื่อไทยให้ทำดิจิตอลวอลเล็ตสมัยร่วมตั้งรัฐบาลแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าไหมสิริกัญญานั้นเนี่ยก็โผล่โต้ภูมิธรรมครับท่านย้ำไม่เคยขอให้ทำดิจิตอลวอลเล็ตตอนจะร่วมรัฐบาลอะไรประมาณนี้แล้วจะเชื่อใครดีจ้าบอกไม่รู้เหมือนกันว่านะครับไม่อาจจะบอกได้เพราะสิริกัญญานี้ก็ได้ออกมาโต้อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้แล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยมีการจี้ไว้เฮ้ยให้ออกมาเปิดได้ไหมเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการประชุมนะท่านผู้ชมว่าจะปิดบังไปเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็แห่ถามนะครับบางส่วนเฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะให้เปิดเผยเรื่องอะไรวะที่ลงมติสสก้าวไกลอะไรประมาณนี้เพราะปรากฏชื่อคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลด้วยนะครับท่านแห่งเพจเจ้ากรรมนายเวรอะไรนี้ที่เอามาลงแล้วมีการชี้แจงหรือยังจ๊ะบอกว่าอย่าขุดอดีตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้แน่ใจได้เลยหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก้าวไกลลุ้นหนักมากครับท่านวันพุธนี้อาจจะมีคำตอบตามที่อาจารย์หม้อห้อมออกมาการันตีหรือไม่ว่าจะมีการยุบพรรค 100% จะหน้าแหกหรือจะหน้าพังนั้นก็ต้องติดตามโดยก้าวไกลลุ้นหนักมากนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนัดแล้วเว้ยเฮ้ยชี้ชะตา2คดีสิริกัญญาครับท่านโผลับนะเนี่ยวันจะโดนตัดสิทธิ์ไปด้วยเหลือเกินครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะเนี่ยสิริกัญญาครับท่านยอมรับนะเนี่ยลุ้นหนักมาก15พฤศจิกายนนี้หลังศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาคดีอะไรวะเนี่ยก้าวไกลรับหวั่นโดนตัดสิทธิ์ด้วยเหตุเพราะตนเองลงนามหนุนนโยบายแก้มาตรา112นะครับท่านผู้ชมซ้ำร้ายครับท่านยังยอมรับว่าเนี่ยแอบหวั่นเป็นเรื่องของการพิจารณาคดีเกี่ยวกับนโยบายหาเสียง112อะไรประมาณนี้ว่าตนเองเนี่ยอาจจะโดนตัดสิทธิ์ไปด้วยเนื่องจากเป็นผู้ลงนามสนับสนุนอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นแล้วก็สส พรรครุ่นที่แล้วก็อาจจะโดนไปด้วยกันทั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็หนักหน่วงสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดโดนยุบไปนี้แล้วก็จะมีการตั้งพรรคใหม่ไหมจ๊ะเอ้ยก็ต้องมีการตั้งพรรคใหม่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์อะไรวะเนี่ยหม้อห้อมนะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยไม่ตั้งพรรคใหม่แล้วก็จะกระจัดกระจายไปอยู่พรรคต่างๆอันนั้นก็รู้ดีเหลือเกินนะเนี่ยแต่อันนี้ไม่ต้องรู้ครับท่านซื้อแล้วก็อร่อยใส่ปากกันเลยทีเดียวถามคืออะไรจ๊ะทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมมันทุกหยดสดทุกเม็ดเว้ยเฮ้ยโดยขนาดแบ่งบรรจุเอ้ย100 กรัม140 บาทนะครับท่านผู้ชมแอลมอนด์ครับท่านเม็ดใหญ่เต็มเบ้งกันเลยทีเดียวโอ้โหอันนี้ก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมขายดีรองมาจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์โดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางต้องขอแถลงครับท่านเคยทำแล้วแล้วก็โดนสั่งแล้วก็โดนตีคืนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกันแกล้งว่าจะไม่เอาก็เลยเลิกทำลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบสั่งกันเข้ามาได้อินทผลัม500 กรัม140 บาทวิบวับ Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ท่าปล่อยกำลังภายใน400 บาทพร้อมส่งก็ขอขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้เว้ยเฮ้ยต้องจับตามองนะเนี่ยโดยตอนนี้จะมี2ประเด็นร้อนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเลือกอะไรวะเนี่ยหัวหน้าพรรคแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ในตำนานนั่นเองหลังจากที่โอ้ยสอบตกมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไม่สอบตกนะไม่อาจแน่ใจแต่ว่ารอบนี้นี่แม่มึงเอ้ยได้สสปาร์ตี้ลิสต์มาเพียง3คนนั่นเนี่ยจากทั้งประเทศส่งผลให้นำพาพรรคตกต่ำเต็มที่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้จะต้องปิดฉายาชวนหลีกภัยหรือเปล่าวะเนี่ยฉายากาแฟแก้วเดียวก็ไม่เคยจ่ายนะครับท่านหรือว่าโอเลี้ยงก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ตอนนี้เว้ยเฮ้ยได้ออกมาทวงถนนอีกหรือเปล่านั่นก็ช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดสมมติยังหาหัวหน้าพรรคไม่ทันนั้นเนี่ยเอ้ยพึกอะไรวะเมษายนปีหน้านะครับถ้าจะไม่ผิดนี้พรรคหอกหักสากกระเบือนี้ก็จะต้องโดนยุบไปแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าวันนี้เพื่อไทยครับท่านก็ได้โผล่ก่ออะไรวะเนี่ยต่อกับนายจุลินทร์นะครับท่านผู้ชมหลังโผล่วิจารณ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะเอาเวลาไปเลือกหัวหน้าพรรคตัวมันเองให้ได้ก่อนหลังเกิดวิกฤตมานานหลายปีแล้วเนี่ยต่อกับนายจุลินทร์เว้ยเฮ้ยวิกฤตรัฐวิจารณ์รัฐบาลแล้วอย่าลืมเอาเวลาไปเลือกหัวหน้าพรรคให้ได้ซะด้วยนะจ้าอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเลือกได้ไหมจ้าถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขึ้นครับท่านแล้วถ้าเกิดไม่ขึ้นล่ะอันนั้นก็อาจจะต้องใช้ไลโอของหนุ่มกรรชัยนะเนี่ยแต่ไอ้ผมถ้าเกิดประเมินเฮ้ยผมว่าประเมินว่าเนี่ยเสียงยังไงก็ไม่พอนะครับท่านผู้ชมในการประชุมรอบที่3ถึงถ้าเกิดพอล่ะจ้าเฮ้ยก็จะเป็นวันกำหนดนะครับท่านผู้ชมนับถอยหลังชี้ชะตาชวนหลีกภัยกันได้เลยกันเลยทีเดียวหลังจากที่โอ้ยคุยโวนะครับท่านผู้ชมกาแฟแก้วเดียวไม่เคยจ่ายแล้วตอนนี้มันจะต้องจ่ายอะไรไหมจ้าอาจจะต้องจ่ายเป็นบทเรียนสาหัสสากรรจ์นะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้นั้นคนเริ่มไม่เอาอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้นายเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนตะเพิดพ้นคุกไม่ใช่ไม่ได้โดนตะเพิดพ้นคุกนะครับท่านผู้ชมได้รับการพักโทษอะไรประมาณนี้ก็โผล่ยอมรับนะเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยมันมีการซื้อเสียงกันทุกพรรคเลยยกเว้นก้าวไกลแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าอันนี้ก็จะไปสวนกับที่ พรรคต่างๆนะครับท่านผู้ชมบางพรรคเว้ยเฮ้ยซึ่งอ้างตัวว่าเป็นคนดีนะเนี่ยเบี้ยสักบาทหนึ่งก็ไม่เคยจ่ายอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็สวยนะครับท่านผู้ชมเพราะนายเทพไทยออกมาเปิดเผยแบบนี้แสดงว่ามีการซื้อเสียงกันจริงโอ้ยก่อนหน้านี้ก็ออกมาเสลอโวนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคบางพรรคนะเนี่ยพรรคเราไม่เคยซื้อเสียงกันเลยทีเดียวอันนี้ไม่ได้บอกถึงก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้หมายถึงประชาธิปัตย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านเพราะว่านายเทพไทยเสนพงษ์นั้นก็โดนคดีทุจริตการเลือกตั้งไปด้วยนะเนี่ยเจ้าตัวลั่นนะเนี่ยถึงแม้จะไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลแต่ก็พร้อมน้อมรับอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดศาลเนี่ยไม่มีหลักฐานที่เขาคงจะไม่ตัดสิทธิ์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมครับท่านหรือจะไม่เป็นธรรมนั้นก็ต้องไปถามหมอวรงค์หลังจากที่หมออ๋องได้ทำการโค่นนะครับท่านหมอวรงค์ก็พังยับคาบ้านกันเลยทีเดียววันนี้มาแล้วครับท่านโดยวรงค์ไว้เฮ้ยเลือกตั้งอย่างไรนั้นไม่ได้เข้าสภานะครับท่านเก่งทุกเรื่องในการเลือกอย่างไรให้ไม่ชนะวันนี้โผล่มาแล้วเว้ยเฮ้ยสังหรณ์ใจดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยไปไม่รอดแล้วก็ได้ทำการลั่นนะครับท่านผู้ชมขอให้ไปไม่รอดโครงการนี้ขอให้ทำไม่สำเร็จนะเนี่ยหากตั้งใจจะมาโกงหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็เดือดนะครับท่าน เอาให้สูญเสียตำแหน่งนายกไปเลยได้ยิ่งดีอะไรประมาณนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นอาจจะยังไม่รู้เฮ้ยว่าลงเคยเสนอหน้านะครับท่านหรือว่าเรียกเสลอไม่อาจแน่ใจบอกประยุทธ์เว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังทางนี้ถามทำไมเหรอเนี่ยว่าลงเคยบอกเนี่ยถ้าเกิดประยุทธ์ไปต่อไม่ไหวเนี่ยตัวมันเองพร้อมจะรับไม้ต่อถามมึงจะรับไปทำอะไรโคจโยธียังทิ้งมาเลยนะเนี่ยไอเวได้ไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม พร้อมรับไม้ต่อจะเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ตัวมันเองนั้นก็ยังเข้าสภาไม่ได้เลยครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีช่างมันไปเลยครับท่านแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมจ๊ะโอ้ก็มาเจอข่าวนี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์ข่าวช่วงนี้นั้นมันไม่ค่อยจะมีอะไรครับท่านก็มีซัดกันไปซัดกันมาเรื่องอะไรว่าดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้ก็จะมีแต่คนหน้าเดิมๆนะครับท่านผู้ชมทั้งไอ้ศรีสุวรรณตอนนี้ก็โผล่มาแล้วเว้ยเฮ้ยสอที่จะส่ง ชงให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับท่านหรือว่ามันจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ไม่อาจแน่ใจให้วินิจฉัยได้ไหมปมดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้ก้าวไกลก็ออกมานะครับท่านผู้ชมแต่นี่หมายถึงสิริกัญญานะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาลั่นนะเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่าเศรษฐาจะทำได้จริงอะไรประมาณนี้แค่จะทำตามที่อะไรวะเนี่ยคุยไว้แล้วก็สุดท้ายก็จะไปจบลงที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้เฮ้ยชาวเน็ตก็แห่ถามนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีของก้าวไกลเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เรื่องอะไรเรื่องถ้าเกิดว่าต้องไปส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมโดยประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งก็ได้นะเนี่ยป้าผัวลุงวิ่งมาบอกแบบนี้ผมก็ถามป้าทำไมพูดแบบนั้นป้าเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องส่งตีความก่อนนะวินิจฉัยอะไรประมาณนี้แล้วจะเลือกตั้งมาเพื่ออะไรก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมพูดไปสองไพเบี้ยครับท่านนิ่งเสียก็ไม่ได้อ่านอีกแต่ว่ามันอาจจะซวยได้ก็ต้องติดตามนะเนี่ยหลังจากสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยตอนนี้เว้ยเฮ้ยตี อะไรวะเนี่ยออกมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ต่อดิจิตอลวอลเล็ตนะครับท่านผู้ชมบ้างก็เห็นด้วยบ้างก็ไม่เห็นด้วยนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆอันนี้ไม่เห็นด้วยแน่นอนก็คือนายจุรินทร์นะครับท่านผู้ชมของอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านขาดความรู้ทั้งที่รัฐบาลมุ่งตอบโจทย์แก้เศรษฐกิจอะไรประมาณนี้กระจายอำนาจทุกคนทุกกลุ่มและหากจะวิจารณ์ด้านลบควรหันมาเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์จะดีกว่าอะไรประมาณนี้วายตายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยจะเอาอะไรนะเนี่ยเฮ้ยไอ้นั้นไม่งอกออกจากปาก ฉันใดก็งาช้างไม่งอกออกจากปากสุนัขฉันใดนะครับท่านผู้ชมก็คงจะไม่งอกออกจากปากอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมันไม่ค้านนี่ก็จะเป็นเรื่องแปลกนะเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมไปเราก็งงไม่รู้ว่าอีทำผือดีโดยถ้าเกิดสมมติมันเป็นฝ่ายค้านนี่แล้วไม่ค้านเนี่ยจะเป็นเรื่องแปลกนะครับท่านผู้ชมและไอ้เรื่องการค้านนี้ประชาธิปัตย์มันก็ถนัดครับท่านและถ้าเกิดเป็นรัฐบาลหรอจ๊ะโอ้ยเป็นรัฐบาลนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยแต่ว่าเศรษฐาทวีสินนะเนี่ยตอนนี้ก็โดนวิจารณ์หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมปมที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคนแก่ละจ๊ะที่เกษียณอายุไปแล้วแล้วเขาอุตส่าห์ทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบจนมีรายได้เกิน 500,000 บาทอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตด้วยรวมถึงคนที่รายได้เกิน 70,000 นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องทำเรื่องนะเนี่ยขอลดรายได้ลงมาได้ไหมสุดท้ายไม่ได้เว้ยเฮ้ยเพราะว่ามันไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาชนบางส่วนก็แห่ถามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยว่าถ้าเกิดสมมติตอนนี้ไถถอนเงินจากธนาคารนะเนี่ยให้เหลือไม่ถึง 500,000 จะได้หรือไม่บ้างก็บอกว่าได้อีกบ้างนึงก็บอกว่าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านตรงนี้เลยครับท่านหลังจากนายกนกนะเนี่ยได้ออกมา สวนกลับหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้มีสำนักข่าวหลายสำนักกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยท็อปนิวเนี่ยแม่มึงเอ้ยแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็ได้บอกว่าเนี่ย หาไม่เจอครับท่านขออภัยเล็กน้อยถึงปานกลางโดยนายกนกครับท่านเคลื่อนไหวนะเนี่ยทาง Facebook ถามสนั่นเลยนะเนี่ยว่ายังอยู่ท็อปนิวอยู่หรือเปล่าหลังจากนายสนธิอะไรประมาณนี้ลาออกไปแล้วระบุยังเป็นตัว ที่อยู่ท็อปนิวเป็นตัวเล็กๆยิ่งอายุมากยิ่งแก่ยิ่งทำตัวน้อยยิ่งไม่มีตำแหน่งแห่งหนยิ่งทำตัวเป็นคนไม่สำคัญมันพูดถูกป่าววะเนี่ยก็น่าจะใช่ย้ำมีหน้าที่สื่อก็หมายถึงส่วนรวมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะขายหุ้นหรือไม่ขายหุ้นอะไรนั้นเป็นธุระจัดการของเขาแต่ต้องไม่กระทบต่อทิศทางข่าวอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ได้แห่โยงนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ท็อปนิวครับท่านได้ไปร่วมกับ JKN นะเนี่ยแล้วก็บันเทิงเลยนะครับท่านผู้ชมศาลยื่นล้มละลายอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้มีคำถามเกิดมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเฮ้ยว่าเนี่ยทิศทางธุรกิจไม่ตรงกันนะเนี่ยหรือว่าวิจารณ์ได้ไม่เต็มปากเพราะอะไรล่ะจ๊ะเพราะนายต้อยสนธิญาณนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาประกาศครับท่านพร้อมเป็นศัตรูกับระบอบทักษิณนะเนี่ยใครออกตัวมาก็ออกมาได้เลยพร้อมกันนี้ก่อนหน้านั้นนะครับท่านผู้ชมที่ในตอนเลือกนายกอะไรประมาณนี้นายสนธิญาณสวัสดีเอ้ไม่ใช่ชื่อฤทัยในธรรมคนนี้นะเนี่ยก็บอกนะเนี่ยถ้าเกิดพิธาลิ้มเจริญรัตน์อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเอาให้คว่ำเลยนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็นั่งสังหรณ์ใจนะเนี่ยเฮ้ยว่าใครจะคว่ำก่อนกันวะถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยไม่แน่พิธาอาจจะปุ๊บปุ๊บไวกว่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอบกลับอะไรประมาณนี้แต่อย่าเลยนะเนี่ยสันติไมตรีกันไว้ แต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์เขาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่นายต้อยสนธิยานบอกว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆมันจะตบให้คว่ำอะไรประมาณนี้อันนี้ก็โผล่มาหิวแสงอีกแล้วครับท่านโดยริ้วล้อของวรงค์นั้นเนี่ยเด็กไทยภักดีเว้ยเฮ้ยส่งกำลังใจให้พี่บ่าวสนธิยานสู้กับระบอบทักษิณมันก็ยังคงไม่เลิกในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวตามหลอกตามหลอนครับท่านชั่วนาตาปีระบอบทักษิณก็ยังคงไม่หายหัวจากกระบาลในพวกนี้นะครับท่านผู้ชมยืนยันบนความถูกต้อง ตั้งแต่ปี57ที่พี่บ่าวสนธิยานได้ต่อสู้กับระบอบทักษิณอ๋อช่วงนั้นที่มันไปเป่านกหวีดนะเนี่ยซึ่งเป็นภัยร้ายต่อประเทศชาติมากอะไรประมาณนี้มาวันนี้ระบอบทักษิณกลับมาพี่บ่าวสนธิยานจึงยังคงสู้ต่อไม่มีเป๋โอ้ยก็อวยกันไปอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านเดี๋ยวต้องโชว์ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเนี่ยไม่ตรงปกถามไม่ตรงปกเรื่องอะไรว่าเมคข่าวนะครับท่านผู้ชมวัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่นี้ไม่ได้เป็นการก๊อปคอนเทนต์นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนดราม่าได้เอาแค่มาขยายความครับท่านแล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสื่อในข่าวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ติดตามไม่ได้เลยครับท่านมันมาทุกทีนะครับท่านผู้ชมพังคาบ้านทุกครั้งครับท่านโดยสังเวยกู้มาแจกนะเนี่ยวันนี้ตู่จตุพรครับท่านหลังจากทายผิดคิดมั่วหัวมุดตุ่มนะครับท่านผู้ชมทายผิดแฮตทริกรวดกันเลยทีเดียวฟันธงเปี้ยงนะเนี่ยเศรษฐาจะเด้งพ้นตำแหน่งนายกทันทีหรือไม่เอ้ยหลังจากที่ทักษิณลงจากชั้น14นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปขึ้นชั้น15ไม่ใช่น่าจะไม่มีนะครับท่านโดนเด้งพ้นนายกนะเนี่ยสังเวยสุดซอยภาค2อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตู่นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ตู่ประยุทธ์ครับท่านแต่ว่าเป็นตู่อคตินะเนี่ยเฮ้ยตอนแรกผมจะตั้งฉายาไว้เฮ้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็สงสารตัวนั้นครับท่านเดี๋ยวมันไปขึ้นวอไม่ได้นะเนี่ยเอ้ยโจ๊กอัคนีไว้เฮ้ยแต่อันนี้ตู่อคติครับท่านโดยตู่จตุพรนะเนี่ยหรือว่าตู่อคติไว้เฮ้ยโผล่คุยโวนะเนี่ยฟันธงหลังเอ้ยหน้าหักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วไม่หลาบไม่จำฟันธงไว้เฮ้ยวันนี้เศรษฐาเตรียมหลุดนายก หากทักษิณลงจากชั้น14อะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่เบ้ออย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดจริงตามนี้นั้นก็โอ้ยอันนี้คงจะได้หน้าได้ตากันอย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวแต่ว่ามันก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับถามทำไมเหรอโอ้ยถ้าเกิดขึ้นนี้ก็จะเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชมลืมไปว่ามันพูดไม่ได้ถ้าเกิดพูดแล้วนะก็จะเป็นภัยถึงตัวได้โดยเราจำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่จำเป็นนะก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆรู้ทุกเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่โอ้ยก็แม่มึงเอ้ยก็เจอแต่ข่าวประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านกับกระแสข่าวสังคมของคนพวกนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านว่าดิจิตอลวอลเล็ตนี้จะกู้มาแจกลงไปได้หรือไม่โดยจตุพรครับท่านหลังจากโผล่ฟันธงแล้วเนี่ยเอ้ยทักษิณลงจากชั้น14เมื่อไหร่เศรษฐาพ้นนายกกลับไปอยู่บ้านระบุวิกฤตดิจิตอล500,000 ล้านลุมหนักเทียบเท่าสุดซอยภาค2แล้วเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์ชี้เป็นคนต้องมีความรับผิดชอบเพื่อต่ออายุรัฐบาล ชี้ต้องมีคนรับผิดชอบเพื่อต่ออายุรัฐบาลแล้วก็เชื่อเศรษฐานะเนี่ยมีความกังวลด้วยเฮ้ยกบความผิดพลาดทั้งปวงอะไรประมาณนี้ว่าจะโดนสังเวยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาฟันธงอีกแล้วครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยว่าระหว่างนายจตุพรแล้วก็นายธนพรศรียางกูลครับท่านหรือว่าอาจารย์หม้อห้อมอะไรประมาณนี้ใครจะถูกกว่ากันทั้งเรื่องของที่ออกมานี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อาจารย์หม้อห้อมนั้นก็โดนทัวร์ลงอย่างอ่วมมรไทยกันเลยทีเดียวหรือไม่ต้องติดตามอีกทีหลังจากมั่นใจนะเนี่ยฟันธง 100% เว้ยเฮ้ยก้าวไกลจะโดนยุบเฮ้ยแบบนี้ยิ่งยุบก็ยิ่งโตนะเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไอ้ก็อย่างที่ไหมสิริกัญญากังวลนะครับท่านผู้ชมว่ากรรมการบริหารพรรคหรือว่าสสชุดเก่าของพรรคอะไรประมาณนี้ ตั้งแต่ที่ได้ไอ้พวกที่ได้มีการลงนามนะครับท่านผู้ชมนโยบายหาเสียงมาตรา112นั้นก็กังวลเว้ยเฮ้ยว่าจะเด้งไปทั้งพรรคกันเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วก็ด้านอะไรวะสิริไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สิริแล้วนะครับท่านผู้ชมสิริไม่เห็นด้วยนั้นก็ช่างไปก่อนแต่อันนี้ศรีสุวรรณร้องผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วเว้ยเฮ้ยชงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมดิจิตอลวอลเล็ตขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อะไรประมาณนี้เตรียมไปยื่นเรื่องให้กกต.ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านโดยถ้าเกิดสำเร็จนี่ก็จะเป็นเรื่องที่น่าดิบดีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จละจ๊ะไม่สำเร็จนี่ก็อาจจะซวยได้เลยครับท่านเพราะว่าโอ้ยประชาชีประชาชาตินะครับท่านผู้ชมอาจจะกล่าวหาว่าคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ส่งผลให้พวกสอบตกอยากมีซีนั้นออกมามีบทได้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อกี้นั้นต้องโชว์ก่อนเว้ยเฮ้ยยังไม่ได้โชว์เลยนะเนี่ยเผยท็อปนิวโกยรายได้อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ในช่วงรัฐบาลประยุทธ์นี้22โครงการ21ล้านบาทกันเลยทีเดียวไอ้เราก็มานั่งงงนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเราไม่ได้แบบนี้บ้างถามมึงจะเอาอะไรเอาโครงการนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ ก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านก็เป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้สลุดสลวนต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมโดยผมวันนี้อาการไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมโดยหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม